สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชันนะคะ เป็นคนจังหวัดแพร่ค่ะ ย้ายมาอยู่แคนาดาได้ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้เปิดร้านอาหารชื่อ Mugi เป็นร้านอาหารมังสวิรัติค่ะ เรียกว่า plant based from scratch คือสามีที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยแกก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็แกก็เหมือนกับว่ามีไอเดียว่าเราจะให้ลูกค้าที่นั่งทานเนี่ยดื่มชาค่ะ มีชื่อเป็นญี่ปุ่นชื่อ Mugi ชา ก็คือข้าวบาเล่นั่นเอง ข้าวบาเล่คั่ว ลูกค้าก็ชื่นชอบค่ะคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือเริ่มมาจาก from scratch วันนี้ก็คือกำลังทำ curry powder แบบของคนไทยนะคะ คือผงกะหรี่นั่นเอง อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง พอทำแล้วเนี่ยมันจะหอม แล้วก็เราไม่ต้อง import ค่ะ แล้วก็คือทุกอย่างเนี่ย from scratch จริงๆค่ะ เมนูที่ขายดีคือแกงเขียว แกงมัสมั่น ข้าวซอย แล้วก็ผัดไทยค่ะ ที่นี่ก็คือใช้เส้น sweet potato มีคนที่หลีกเลี่ยงทานแป้ง เป็นทางเลือกให้เขาว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมาจากจิมมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบทาน เพราะว่าอิ่มแต่เบา จริงๆเนี่ยเป็นมาจากคนเหนือเนาะ ก็คืออยากจะนำเสนอ อาหารที่ เป็นแกงฮังเล แต่ว่าเป็นแกงฮังเลแบบมังสวิรัติลองให้เขาทานดู แล้วก็จะมีลาบเหนือเนี่ยค่ะ ลาบขนุน เราก็คิดค้น formula สูตรเหมือนกับว่า powder อูมามิอะค่ะ ใช้คำญี่ปุ่นก็คือผงปรุงรสนั่นเอง แต่ก็คือ ที่นี่ไม่มีผงชูรสค่ะ ก็คือก็จะมี nutritional yeast เป็น base ของพวกอาหารแนววีแกนนะคะ แล้วก็คือเป็นสิ่งที่ใช้ชูรส ในอาหาร non GMO ก็คือพวกตัดต่อทางพันธุกรรม ตัวอย่างเช่น พวก เต้าหู้ค่ะ ที่เป็นถั่วเหลือง แล้วก็จะเป็น non GMO ซึ่งอาจจะมีราคา แพงกว่าทั่วไปนิดนึง แต่เราก็จะพยายาม ที่มันจะแบบทำให้ปลอดภัยกับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็รสชาติมัสมั่นค่ะ ก็คือใช้น้ำพริกที่เราทำเองเนี่ยคนเขาก็เป็น snack เป็นกับแกล้มท็อปปิ้งสลัด เม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นโปรตีนแล้วก็เราก็มีมะพร้าวทั้ง blend กับมะม่วงอบแล้วก็เป็นมะพร้าวดิบด้วยเป็นชิปข้างในค่ะคือ ต้มยำ chili oil กับ
ทำไมไม่ชื่อต้มยำมิโซะ
ต้มยำใช้มิโซะมิโซะเนี่ยก็จะมีรสชาติอูมามิคือเหมือนกับ เป็น กะปิมังสวิรัติของเรานั่นเอง Northern นี่ก็คือเราใช้ มะแขวน blend เข้าไปในนี้อันอื่นก็จะมี น้ำพริก <laughs> น้ำพริกแกงมัสมั่นคือแกงพื้นฐานของบ้านเราเนาะแล้วก็แกงเขียวหวาน ตัวนี้ก็ไม่มีสารกันบูดไม่มีน้ำตาลไม่มีกับอะไรต่างๆก็คือเป็นเพียวๆเลยแล้วก็บรรจุสุญญากาศ อาจจะเก็บได้สัก 2-3 เดือนตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนแยมผลไม้ขนุนสับปะรด มี chia seed มี agar เหมือนกับทำเหมือนกับเจลาตินทำให้ความยึดเกาะและมี turmeric และไม่มีน้ำตาลผสมเพราะเป็นรสชาติของผลไม้มีความหวานในตัวของเขา ในช่วงโควิดเราก็จะเปิดตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 4 วัน ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง 2 ทุ่มค่ะ ติดตามก็คือ เว็บไซต์ก็ www.mugi.ca ค่ะแล้วก็ Instagram ก็ Mugi Plant Based Thai ค่ะ